กิตติศักดิ์
ครับผม
เธอสนใจที่จะออกแบบงานเซรามิกหรือเปล่า
ก็ได้ครับงานจะเริ่มประกวดเมื่อไหร่ครับ
เหลืออีกเวลาสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ ได้ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับอาจารย์
ให้แน่ใจนะ
โอเคครับ
อ่านี่แบบตัวอย่างรายละเอียดต่างๆเธอเก็บไปดูก่อนแล้วอย่าลืมมาแบบส่งให้ครูดูด้วย
อ๋อครับผม
อ่ะกิติศักดิ์มาหาครูหน่อย แบบที่ครูให้เราออกอะ เสร็จได้ยัง
เอิมเหลือเวลาอีกตั้งสองวันอยู่นะครับ
สองสองวันมันจะพอเหรอ
พอครับผมทำได้ครับ
งานออกจะมาดีเหรอ
ครับผมมั่นใจครับ
สองวันเนี่ยถ้าเธอทำไม่ทันเธอถอนตัวได้เพราะว่างานออกมาไม่ดีครูคิดว่าเธอเนี่ยไม่รับผิดชอบเลย เธอเป็นคนเก่งแต่ขาดความรับผิดชอบอย่างมาก
ถึงมันจะเป็นชามหนาๆ ไม่มีราคามากมาย แต่ลวดลายพู่กันตวัดเป็นรูปไก่ข้างชามของมัน ทำให้ผมรู้ว่า มันมีค่ามาก สำหรับผม